ตอนเราเริ่มที่จะแต่งตัวเหรอจริงๆอ่ะเราเป็นคนแบบทรง hard rock อยู่แล้วคือแบบทรงอย่างเงี้ยอย่างงี้คือปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ
อืม ครับ อืมฮึ
เริ่มมาอยู่ hard boy ก็เริ่มละ
อืมฮะ
เริ่มมีแต่งหน้า เริ่ม
อืม
มี accessory เริ่มใส่แขนตัด
ยุเก่งเนี่ย
ลายเริ่มมีลายเสือลายอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอ่ะคือ
เออ
หมายถึงเสื้อนะพี่นะลายเสือนะ
กางเกงในกางเกงใน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอเคเริ่มแต่งตัวเป็นมากขึ้นนะในแนวนี้
ใช่ใช่ครับแต่เราก็ยังพอแบบคุมโทนประมาณหนึ่งเพราะว่า
โอเค
ยังเริ่มแบบยังเรียนรู้อยู่ครับ
อ่าฮะ
ยัง เรียนรู้ที่จะไปขายอยู่
พวกพี่จะแต่งตัวแบบนี้ตลอดเวลาที่ออกจากบ้านมาครับหรือเฉพาะเวลาทำงาน
อ๋อบางทีไปจ่ายตลาดก็ใส่เสื้อโค้ทหนังไปเลยครับไม่ใช่
ไม่ขนาดนั้นพี่เพชรอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อแล้วว่าเริ่มเชื่อวงนี้ไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน
คือ ชีวิตประจำวันก็แต่งตัวปกตินี่นะครับ
อ๋
ใช่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะใช้เวลาออกก่อนออกจากบ้านมากนะ
อ อ๋
ขนาด
ใช่โอ้โหพี่ไม่ไหวเขียนตาแต่งหน้าทุกวันผมยังนับถือใจผู้หญิงทุกท่านอยู่นะครับที่แต่งหน้าออกจากบ้านทุกวัน
อ
อันนี้จริง
ว่า พวกผมยังใช้เวลานานกันเป็นชั่วโมงอันนี้แต่งหน้ามาประมาณชั่วโมงกว่าๆใช่เพืราะเราก็หัดแต่งเองใน
อ ม
YouTube อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
นี่ก็จะเอาซื้อกระดาษแข็งก็เจาะรูแล้วปะเงี้ยแปะ เก็บ
สำเร็จรูปเข้าไป
เออ
เจาะแล้วก็พ่นเลยปุ๊บ
พูดง่ายนะไม่ใช่ถนนไอ้บ้า มาตีเส้นตารางอะไรไม่ใช่ถนน
อ๋อเออว่ะมันต้องเออนะจะมาแต่งทุกวันก็ไม่ได้
ใช่ไหมมัน
ใช่ใช่มันร้อนด้วยพี่ครับ
อืม
กัด
อืม
ร้อนร้อนแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
ลำบากเวลาเราไปแบบไปตากแดดตากลมอะไรเงี้ยแล้วแบบเกงนงเกงหนังเกงเดฟอะไรเงี้ยมันก็จากดำๆก็จะมีคราบๆใช
อืมอืม อ๋อ ขึ้น่ขึ้นขึ้น
เราก็แต่งให้มันเหมาะกับสภาพอากาศประเทศ
มีการขึ้น
สำคัญที่สุดคือนั่งไม่ได้
นั่งยากครับนั่งยาก
นั่งยากนะมัน
ปกติเวลาเราโชว์
จะทับไข่นะพี่นะ
ใช่โอ้โหแล้วแบบมันไม่ค่อยเล็กด้วยดิมัน
โอ้ย
เอาแล้
โอ้ย
ขายของอ่ะ
ว
โอ้ยโอ้ยพอผมไม่ค่อยเล็กแม่งยอดวิวขึ้นเลย
ขายของอ่ะ
เอา
ค่ำคืนนั้นที่ฉันทำผิดพลาดลงไปเป็นเพราะฉันนั้นยังใจไม่ทัน